เลื่อนแบบไม่เอียงนะเนี่ยมันวิ่งทั้งอันเลยนะ
อ่าฮะ สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายครับผม มาชมกันต่อครับ หลังจาก พักกินข้าวเที่ยง แล้วก็ มาลุยประกอบต่อครับ เครื่อง JO8C J1 ครับตัวนี้ เช็ดอะไรน้ำยาอะไรนะ
เนี่ยล่างแผงแอร์
F11 พี่ลองเอาเช็ดหน้าพี่ดูสิ
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
นี่เหมือนแอลกอฮอล์ว่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวสูตรไหนเนาะ
กลิ่นมาไหน
เดี๋ยวก็มาสูตรไหนเนาะ F11 เช็ด
ฮะ
เดี๋ยวก็มาอีกสูตรไหนเนาะ F11
จะระเบีย
สูตรไหนนี่ สะอาดครับ ต้องเช็ดอย่างสะอาดเลย
ก้าวก่อนนะ
หลังจากที่ เรารื้อนะครับแกะฝา ตัวนี้ออก เขาเรียกว่าฝาอะไรพี่
ฝาหลังเครื่อง
ฝาหลังจานไฟวินครับ เนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องดูดไม่ขึ้นครับ ตอนนี้เรา แก้ไขปัญหาแล้วดูดขึ้นแล้ว โอ้โหดิน แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว ประกอบเครื่องคืนแล้วครับ ประกอบอุปกรณ์ เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อย อึดใจดีครับประมาณชั่วโมงหนึ่งครับได้ติดเครื่องแน่นอนครับรอบนี้ มาชมอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะตัวนี้มันไว้ทำอะไรตัวล็อกป่ะ นี่ตัวล็อกป่ะ
ใช่เพราะว่าตรงไฟวินปลายด้านเนี้ยมันจะเป็น mark
อ๋อ
บอกองศา มันก็เลยมีติ่งเอาไว้ตรงเนี้ยเพื่อใส่ ได้ท่าเดียว
โอ้น็อตนี่น็อตเขาเนี่ยน็อตขาวเนี่ยไม่ใช่น็อตดำเนี่ย
เก่งสายทางไหน
น็อตขาว
ทางฝั่งนู้นนะ
ตอนนี้เราทาสีไว้เพื่ออะไรพี่
มันดู ดีแต้มโหดไปหน่อยไหลโจก แต้มว่า หายแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไล่แต้มเพราะว่า
แต้มว่าขันแล้วใช่ไหม
ใช่เขาขี้ลืม
ดีไม่ลืมชื่อเอาคือทางเก้า
ขาวอย่างเงี้ย
ทางเก้าทางเก้า
จะเริ่มประกอบ ก้นอ่างแล้วครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ ท้องอ่างน้ำมันเครื่อง <coughs> นี่เราไม่ต้องลองแล้วใช่ไหม เราไม่ต้องลองดูก่อนเลยใช่ไหม
ไม่ต้อง
ประกอบไปเลย แล้วก็
ได้สูตรแล้ว16 16 16
ติดเครื่องลองเลยทีนี้ ขึ้นไม่ขึ้นรอบนี้ครับ
วางเลยดีกว่าไม่ต้องกาว
กาวนี่เหนียวมากเลยมันยี่ห้ออะไรนี่ นะพี่
เรือมาเทค
ผมว่าแถวบ้านผมไม่มีใช้นะนี่ นะ ส่วนมากใช้แต่กาวดำนี่
มีกาวดำกาวขาว เนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ย ฉีกกระจายเลย
เนาะ เนี่ยติดแค่นี้เองดูอะ มันคนละอย่างกับที่เขาใช้กันป่ะพี่ ไอ้กาวดำที่ใช้เนี่ย
มันมีหลายประเภทเนาะอันนี้สำหรับทาประเก็นไง มันใช้แทนประเก็นกระดาษอ่ะ
อ๋อ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
เหนียวดีมากเลยถ้ามันแห้งนี่ ผมลองดึงดูแล้วครับ โอ้เหนียวเหมือนโอลิงเลย ดีจริงๆของเขา หลอดเท่าไหร่พี่300
200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
เมื่อก่อน
หมดไปกี่หลอดพี่นะหมดไป10 กว่าหลอดเลยนะ
ตอนนี้ซื้อมา260มั้ง แต่ถ้าทั่วไปทีบอลมันจะแค่100
เปอร์มาเทค
กว่าบาท
ใช่ ในที่ใช้แถวเนี้ย
ทีบอลสีเทา สีขาว
ดาวเทาดำมันแหละ
สีบอลมีสีขาวก็ดีนะ สีขาวอ่ะ100
อ๋อ
กว่าบาทเองแต่ดีเหมือนกัน <laughs> ทีบอล อันนี้แค่ ลองประเก็นไงเลยไม่ได้ทาเยอะปกติอ่ะมันจะ ซีนอยู่แนวนู้นอ่ะเป็นเส้นเลย
ล้างได้สะอาดมากครับจานโอ นี่ไง โอ้ เกนมันยังออกไม่หมดเลยนี่
ไม่อยู่ในร่องจะออกไม่ได้พี่ออกแค่ร่องอยู่
นี่
ในร่อง
จริงอ่ะมันใช้กาวแทนประเก็นไง เขาเลยทำร่องเอาไว้อันนั้นอ่ะเนื้อกาวน่ะ
ที่อยู่ข้างล่างนี่เนื้อกาว
ใช่ใช่ถ้าเราจะใช้ประเก็นเราก็ไม่ต้องขูด
นี่ไง
เราก็ปล่อยไปงั้นเลยให้มันเต็มอย่างนั้น
เครื่อง J1 เนี่ยผมแปลกติดตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะมี2รูครับนี่หนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นหนึ่ง
เอาเผื่อเครื่องหน้าทิ่มนะ
เพื่ออะไร ฮะ
เผื่อเครื่องหน้าทิ่มเปล่า
ไม่รู้นะ
ทิมแล้วก็น้ำมันไหลหมด
ก็ดีนะ
ดี <coughs> เหมือนกันนะพี่
ทำให้เผื่อดีแล้ว
แต่ก็ถ่ายไม่หมดหรอกดูไปแล้ว
หมดแล้ว
ก็ดูนี่ ร่องข้างนี่ ทำไมเขาทำเผื่ออะไรนี่ ร่องข้างมันเนี่ย
ให้มันแข็งไง
ฮะ
ให้เนื้อเหล็กแข็งขึ้นไง ทำเป็นรอนไว้
แต่ตรงนี้หมดอยู่ อู้รอยฝักบัวมันถึงล่างนี่เลยเหรอ นี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ถึงอ่ะถ้าถึงต้อง ตีลงไป
ใช่ไหมนี่ โอ้ใช่ไหมนี่ ใช่รอยฝักบัวไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นรอยที่ว่าน้ำมันมันพ่นขึ้นพ่นลงแล้วก็มีเศษตะกอนอ่ะ มันไม่ถึง
ไหลกลับนี้ใช่ไหมไหลกลับนะ
เอาลองวัดได้เลยเนี่ยจิกจากขอบเนี่ยวัดความสูงว่าเท่าไหร่ วัดได้ คร่าวๆ นอกจากว่าอ่างบี้
มันไม่จุ่มแน่นอนแหละ
อ่างบี้ถึงแน่ มันจะไม่ถึงก้นหรอกเกือบถึงก้น มันแบกมาเรื่อยวะ
ทำไมตัวนี้เขาต้องทำเป็นอลูมิเนียม เนาะ
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ให้มันเบา
เบาขึ้นแล้วก็ นวัตกรรมการผลิตทุกวันนี้มันทันสมัยขึ้นไง เครื่องทุกวันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมหมดแล้ว
ตรงนี้ใช่ที่รองแท่นเครื่องไหม
ใช่ใช่
โอ้โห รูโบเลยฝั่งโน้นอ่ะ
เนาะมันดิ้นเนาะเขย่าก็น็อต
ฮะ
เดี๋ยว
มันหลวมอ่ะ
โอ้โหรูโบเลยฝั่งโน้น
ข้างนู้นอ่ะมันหลวม น็อตไม่แน่น เครื่องก็เขย่าขย่ม
และจุดนี้เป็นจุดที่ขันยากด้วยเนี่ย
ใช่
ขันน็อตตัวบนเนี่ยมันแคบ
ล้วงในรูคัสซีไง
นี่ โอ้ตัวนี้นิ้วโป้งเย่ได้เลย
แค่นี้ โอ้ผมมอง
อันนี้เย่ไม่ได้
ไปเห็นที่หลังเนี่ยมันล้วงข้างรูคัสซี
ปีอะไรนะ ปีปอกอ่ะ
มีรูล้วงแล้วก็ใช้
น่าจะกิน ไอ้ปีปอกเรา
ประแจมันจะเป็นประแจกอแก๊กอ่ะ
ยี่ไก่ดิ จังไงเนี่ยชอบมากวนแต่คนเท่านี้แหละ เดี๋ยวไปไล่ไก่ก่อนนะ
ล้างเลยป่ะ เว้าอยู่
วางให้ถูกนะ
ทากาวเลยตี เดี๋ยวรอยเว้าอยู่ฝั่งไหนวะ
เมาหลบปั๊มนะนี่
ไหน
นั่นแหละถูกแล้ว
ไหน
นั่นแหละวางเลย
วางนู้นวางข้างหลัง
วางนี้
แล้วก็จะกลับมาทางนี้ก็บอกกลับแล้วก็จะกลับมาฝั่งนี้นะนี่
บอกว่ามันถูกแล้วนั่นแหละถูกแล้ว วางตรงเนี่ย
No no no
เออมันเลื่อนได้อยู่หรอก มันยังหรอก เปะเลยครับ เอาเป่าด้วยเป่า เป่าปากด้วย เป่าไหม เป่าปากมึงไม่ยกอ้อยอ่ะ
ติดแต่ด้วย ต้องไปทำเทเลมันสูงไม่ไหวหรอก ยกได้เฉยวันนั้นมันเขาว่า3 ตันยกลอยเฉย โอ้ยแต่ กินปั๊มโอ้
ตัวไหน
200เลย นี่แค่2 ตัน 4เองแม่ง หลอกเราหาเรายก
เก่นนี้เชื่อไหมว่า100 กว่าบาทเนี่ย ไม่แพง
จะเป็น6-7 พัน <laughs>
5-6 พัน
ตรงมันไม่มีขายพี่อยู่เนี่ยเข็มตกลงมาอยู่เข็มไหนขีดไหนเอา
แต่มันต้องอยู่ขีดนี้ ขีดแรกนี่เลย
ใช่ไหมเออ
ใช่
ถ้าขีดนี้มันจะเกิน
เพราะว่ามันอันนี้มันเสียแล้ว
อ๋อไอตัวนี้นะ
ปกติมันต้องแน่น มันยาวโพดตัวเช็คน้ำมันเครื่องตัวเนี้ย หัวตอนเดียวมันยาวโพด ถ้าสั้นมันดี เรียบร้อยครับ ระวังดินหล่นนะ
โอ้โหเอาค้อนยางมาดิ
เป็นไร
เดี๋ยววางมันก็โดนเหมือนเดิม
ก็โดน
วางพื้น
เดี๋ยวจะพลาด
นี่ไง
มันจะตีไปเลย
ทุ้งมาหน่อยเดี๋ยววางพื้นระวัง
ทะลุไปทรายพี่
โอ้จบไปนี่ไม่ใช่ตาเครื่องเดียว
พอ เดี๋ยวทะลุเดี๋ยวทะลุ
แล้วน็อตอ่ะ
นี่ไง
อย่างนั้นน่ะเหรอ
รู้แล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ ปล่อย
ปิด
ปล่อยนี่เอง
โอเค เรียบร้อย ทีนี้มันเป็นอะไรแผ่นอะไรรองข้างบนนี่
แผ่นเหล็ก เพราะอันนี้มันเป็นชั้นเดียว เอ้ยสองชั้นเออสองชั้น
เนี่ย
เหล็กมันบางก็นี่ไง หนึ่งสอง ตอนแรกบอกจานบอกว่าชั้นเดียว
เครื่อง JO8C นี่โอ้มีเยอะมาก หลายยี่ห้อเหลือเกิน เอ้ยหลายรหัส J1 J2 J4 J5 J อะไรวะหมดแล้ว
J7 ลิม
J6 นี่ไงเซเว่น มันถึงเจอะไรเจไฟป่ะ
J5 J4 นั่นแหละ
สาระไม่ต้องมี
นี่รูอะไรเนี่ยนี่
รูระบายน้ำ
มันตัน
คัดไหมเพราะรูนี่แหละ ระบายน้ำไม่ได้
เขาบดใส่กองเลยใส่ทีหลัง กองมันเครื่อง
ใส่ สภาพนี้ความว่าหลายโจ
มันยังแฉะหมดเลย
ต้องใส่ก่อนใช่ไหม กอง มีกองลูกเล็กลูกยาวกองตัวไหนดี
นี่ก็รูเดียวกันมั้งกรอกเข้าไป เข้ารูข้างไง กรอกด้านข้าง
ก็ต้องตั้งวาล์วอีกใช่ไหม ต้องตั้งไหมพี่ ตั้งเหรอ
ถอดออกมาแล้วนะ
คลายน็อตแล้วก็ต้องได้
เหรอ
วาล์วใหม่ แต่เช็คแค่ตัวบน เพราะว่าตัวนั้นเลี้ยงมาแล้ว
อ๋อ
เดืองเลี้ยงหมดแล้ว เย็นร่ม ฝนไม่ตก
เอาเราบอกไปจะได้เร็วหน่อย ติดผ่านทานเด็ก
หน้าแดงเลย
มีร่มทำนานเกินบ่
ใช่
เพราะมันเย็นใช่ไหม ต้องเอาร่มออกมันถึงจะร้อน
ทำงานคล่องเลยแหละ
อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เจนี่หาไว้
จอดตากแดดไปร้อน
ประมาณอีก ใช้เวลาอีกกี่นาทีพี่
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งได้ติดเครื่องแน่นอน
เอ้ามันน็อตไปไหนเกินตัวหนึ่งพี่เก่ง
โอเคครับเดี๋ยวเราชมกันในคลิปต่อไปแล้วกัน
ฮะ
ชั่วโมงครึ่งของอีกวันหนึ่ง
เดี๋ยว
อันนี้น็อตของอะไรอ๋อ
ผมเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อน
ฮะ
สวัสดีครับ
อะไร มันมีไม่เหมือนเขาอะตัว